นั่นอะไรเนี่ย
ถ่ายให้อยู่ตรงกลาง หรือว่าถ่ายแบบเคลื่อนที่นะ
นั่น นั่นอะไรแดงๆขยับได้ด้วย
อืมไอ้ไอ้อยู่ตรงกลาง ถ่ายตรงนี้
เห็นแล้ว นั่นมันอะไรเนี่ย
เออพวกไม่เคยเห็นเดีย
เออก็ไม่เคยเห็นเหรอ คืออะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายที่ไหนไม่ถ่าย
นี่ นั่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมจุดดะไอจุดแดงๆนั่นนะนะ
อ่า
เฮ้ยทำไมมันกลับมา
กัดขึ้นเลย นี่มาทางนี้มายืนถ่ายตรงนี้
ฮะ มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ทั้งชีวิตเนี้ยไม่เคยเห็นนะ
เออพ่อก็ไม่เคยเห็นที
หวังว่าจะไม่ใช่ไอสิ่งที่ฉันคิดนะ
อะไรอ่ะ
สิ่งที่ฉันคิดไง
ผมคิดว่าพี่คืออะไร
กระสือไง
ฮะ
กระสือไง
เรื่องกระสืออะไรบินสูงขนาดนั้นล่ะลูก
อ่าใช่
กระสืออยู่
มันหายไปแล้ว
ยอดไม้ลูก
มันหายไปแล้วครับ
นะ
เอ้ยไม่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 เหมือนจะเห็นอยู่ ไม่ใช่พลุถ้าพลุมันต้องแตกป่าเนี้ย
อืมต้องกระสือ
มันหายไปแล้ว
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ มันหายไปแล้ว
จานบินไหม
ฮะ
จานบิน
ไม่น่าใช่นะ
นะ
แต่อันนี้ไม่อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
อืม
พลุก็ไม่
อะไรที่พ่อเรียกให้ลูกมาดูพ่ออะไร
เออพลุก็ไม่ใช่
อืมไม่ใช่รู้หรอก
พลุ เออพลุไม่เชิงเพราะว่าถ้า ถ้าเป็นพลุมันต้องขึ้นสูงแล้วก็มันจะระเบิดเลยอ่ะบ๊อบ
อืม
มันจะระเบิดเลยอ่ะ แต่อันนี้มัน มันลอยอ่ะ
มันเคลื่อนไงมันลอยได้
เออมันลอยแล้วมันลุ
แต่กระสือกระสือจะไม่สูงขนาดนั้นหรอก
ก็จริงนะ
มันอยู่